น้องเอ็มม่านะคะเก้า หก แปด สาม เซตศูนย์ตอบค่ะ ตอบสองหกถูกต้องค่ะ เขียนคำตอบได้ลูก เขียนคำตอบตรงนี้ โอเค ข้อต่อไปห้า เจ็ด สี่ ลบสาม เซตศูนย์ตอบค่ะ ตอบหนึ่งสามถูกต้องค่ะ แปด เก้า หก โอ้ยอย่าลืมใส่สิบโอเค ต่อไปสาม เซตศูนย์ตอบค่ะ ตอบสองหกถูกต้องค่ะ หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เซตศูนย์ตอบค่ะ ตอบเท่าไหร่นะ โอเค ตอบหนึ่งเจ็ดถูกต้องเก่งมากลูก